สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครูเบน Channel นะคะ วันนี้ครูเบนจะมาวิเคราะห์บทคัดย่อโครงงานวิทยาศาสตร์สาขาเคมีนะคะ ของนักเรียนห้องเรียนพิเศษค่ะ ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ เรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะคะ ศึกษาการซีดจางของพริกด้วยใบพลองดำ โครงงานเรื่องนี้นะคะ เป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ซึ่งมีหลักการตั้งชื่ออยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือควรขึ้นต้นด้วยคำนาม เช่น การศึกษา การวิเคราะห์ การเปรียบเทียบ และการทดลองเป็นต้น ส่วนที่2นั้นจะต้องประกอบไปด้วยตัวแปรต้นและตัวแปรตาม ซึ่งจะเชื่อมโยงถึงคำสำคัญหรือว่า keyword นะคะ ในการเขียนบทความเพื่อเผยแพร่โครงงานนะคะ ส่วนที่3นั้นชื่อเรื่องจะต้องให้สั้นกระชับเข้าใจง่าย เรามาดูกันนะคะว่าชื่อเรื่องของโครงงานนี้มีองค์ประกอบครบหรือไม่ ศึกษาการซีดจางของพริกด้วยใบพลองดำ ขึ้นต้นด้วยคำว่าศึกษา ซึ่งศึกษานั้นเป็นคำกริยานะคะ ไม่ใช่คำนาม ดังนั้นเราจึงควรจะเปลี่ยนเป็นการศึกษา ส่วนการซีดจางของพริกนั้นเป็นตัวแปรตาม ใบพลองดำเป็นตัวแปรต้นนะคะ ชื่อเรื่องนี้สั้นกระชับก็จริงนะคะ แต่ผู้อ่านอ่านแล้วค่อนข้างจะไม่เข้าใจนะคะถ้าจะตั้งชื่อให้ถูกต้องตามหลักวิชาการจริงๆนะคะ เราควรจะเปลี่ยนเป็นการศึกษาประสิทธิภาพของใบพลองดำที่มีต่อการซีดจางของพริกนะคะ อย่างนี้จะทำให้มีองค์ประกอบครบสั้นกระชับเข้าใจง่ายนะคะ เรามาดูในส่วนของการเขียนวัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ ซึ่งหลักการเขียนวัตถุประสงค์ของโครงงานนั้นจะประกอบไปด้วยนะคะ ข้อที่1ก็คือควรจะขึ้นต้นด้วยคำกริยานะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ จะต้องสอดคล้องกับชื่อเรื่องนะคะ เรามาดูว่าเรื่องนี้มีการเขียนวัตถุประสงค์2ข้อนะคะ คือข้อที่1เพื่อศึกษาว่าใบอ่อนหรือใบแก่ของต้นพลองดำจะทำให้สีพริกสดกว่ากันนะคะซึ่งข้อนี้เนี่ยศึกษานะคะ ศึกษาใบอ่อนใบแก่เราไม่รู้ว่าศึกษาอะไรนะคะ ถ้าจะสื่อสารให้ผู้อ่านเข้าใจเราควรจะถ้าสองสิ่งนะคะ ควรจะเปรียบเทียบ ก็คือควรจะเปลี่ยนเป็นเพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพใบอ่อน และใบแก่ของต้นพลองดำที่มีต่อสีของพริกนะคะ อันนี้ข้อที่2ต่อเนื่องจากข้อที่1ก็คือหาอัตราส่วนอันนี้ก็โอเคนะคะ ในส่วนของค่าที่เขาใช้วัดนะคะ สีความซีดจางของสีพริกก็คือ ค่าที่เรียกว่า RGB ซึ่งค่า RGB นี่คืออะไรเราไม่ทราบ เพราะว่า เราได้อ่านแค่ บทคัดย่อนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่จะศึกษานะคะ ต่อยอดเรื่องนี้ก็ควรจะไปสืบค้นนะคะ ค่า RGB ว่าคืออะไร ต่อไปเรามาดูส่วนสุดท้ายของเรื่องนี้นะคะ ก็คือคำสำคัญนะคะคำสำคัญก็ได้อธิบายไปในตอนแรกแล้วนะคะ ว่าคำสำคัญนี้เชื่อมโยงมาจากชื่อเรื่องนะคะ ก็คือตัวแปรต้นและตัวแปรตามนั่นเองนะคะ ตัวแปรต้นก็คือใบพลองดำ ตัวแปรตามก็คือการซีดจางของพริกนะคะอันนี้คือคำสำคัญนะคะ เรื่องต่อไปนะคะ การสกัดและการเปรียบเทียบปริมาณไคตินและไคโตซานที่สกัดได้จากเปลือกกุ้งก้ามกราม กระดองปูม้า เกล็ดปลานิลและเปลือกหอยเชอรี่นะคะ เรามาดู หลักการตั้งชื่อนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ขึ้นต้นด้วยคำนามก็คือการสกัดและการเปรียบเทียบ ต่อไป นะคะ จะต้องประกอบด้วยตัวแปรต้นและตัวแปรตาม ตัวแปรต้นในที่นี้ก็คือการสกัดหรือว่าวิธีการสกัดนั่นเองนะคะ ตัวแปรตามคืออะไรก็คือไคตินและไคโตซานนะคะ ที่สกัดได้จาก เปลือกกุ้งก้ามกราม กระดองปูม้า เกล็ดปลานิลและเปลือกหอยเชอรี่นะคะ ชื่อสั้นกระทัดรัดเข้าใจง่ายไหมเรื่องนี้อาจจะไม่สั้นนะคะ แต่ว่าก็เข้าใจง่ายนะคะ สื่อสารได้ตรงประเด็นถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะ วัตถุประสงค์ของเรื่องนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 สกัดไคตินและไคโตซานจากเปลือกกุ้งก้ามกราม กระดองปูม้า เกล็ดปลานิลและเปลือกหอยเชอรี่ ข้อที่ 2 ตรวจสอบสารสกัดไคโตซาน ข้อที่ 3 เปรียบเทียบปริมาณร้อยละน้ำหนักของไคตินและไคโตซานที่สกัดได้จากเปลือกกุ้งก้ามกราม กระดองปูม้า เกล็ดปลานิลและเปลือกหอยเชอรี่นะคะ เรามาดูว่าวัตถุประสงค์ทั้ง 3 ข้อนั้นเขียนถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่นะคะ อันดับแรกที่เราจะดูก็คือขึ้นต้นด้วยคำกริยาหรือไม่ อันดับที่2นะคะ สอดคล้องกับชื่อเรื่องหรือไม่ ซึ่งวัตถุประสงค์ทั้ง 3 ข้อของเรื่องนี้นั้นนะคะ ถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะ เพราะว่า 1 สกัด 2. ตรวจสอบ 3. เปรียบเทียบล้วนแล้วแต่เป็นคำกริยานะคะขึ้นต้นด้วยคำกริยาทั้งนั้นวัตถุประสงค์ทั้ง3ข้อนะคะก็สรุปว่า วัตถุประสงค์ของเรื่องนี้นั้นนะคะถูกต้องตามหลักวิชาการ ต่อไปเราจะมาดูผลการศึกษานะคะการเขียนรายงานผลการศึกษาเนี่ยต้องเขียนเป็นข้อๆตามวัตถุประสงค์นะคะ พบว่าข้อที่1ได้ไคตินและไคโตซานจาก4กลุ่มตัวอย่าง ข้อที่2พบว่า ได้ผลิตภัณฑ์ไคโตซานจากไคติน ข้อที่3พบว่าเปลือกกุ้งก้ามกรามให้ปริมาณไคตินและไคโตซานสูงที่สุดรองลงมาคือกระดองปูม้า ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือส่วนคำสำคัญหรือ keyword นะคะก็จะประกอบไปด้วยตัวแปรต้น ตัวแปรตามนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะจะมีข้อเสนอแนะว่าควรจะเพิ่มคำว่าวิธีการสกัดไคตินวิธีการสกัดไคโตซานก็จะทำให้โครงงานนี้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องต่อไป จะเป็นการศึกษาประสิทธิภาพสารสกัดหยาบ ผลราชพฤกษ์ที่ออกฤทธิ์ยับยั้งเชื้อราคอนเลตโตติคัม ในต้นหอมแดงนะคะสำหรับการตั้งชื่อนะคะ ขึ้นต้นด้วยคำนามก็คือการศึกษาประสิทธิภาพ ภายในชื่อเรื่องก็จะมีตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรต้นก็คือสารสกัดหยาบจากผลราชพฤกษ์ตัวแปรตามก็คือเชื้อราคอนเลตโตติคัมนะคะเพราะฉะนั้นการตั้งชื่อเรื่องนี้ถูกต้องตามหลักวิชาการนะคะ การศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดหยาบผลราชพฤกษ์ที่ออกฤทธิ์ยับยั้งเชื้อราคอนเลคโตติกัมในต้นหอมแดง สำหรับคอนเลคโตติกัมนะคะเป็นจีนัสหนึ่งของเชื้อราซึ่งมีอยู่ประมาณ10สปีชีส์ในโครงงานนี้เขาจะเลือกศึกษาเชื้อราอยู่2สปีชีส์นะคะคือสปีชีส์กูโอสปอริโออิเดสและสปีชีส์แคปซีซินะคะเรามาดูกันว่าโครงงานนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างนะคะข้อที่1เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดหยาบผลราชพฤกษ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราทั้ง2สปีชีส์นะคะข้อที่2เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดหยาบผลราชพฤกษ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราทั้ง2สปีชีส์นะคะส่วนข้อที่3นั้น เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมของสารสกัดหยาบผลราชพฤกษ์ในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราทั้งสองสปีชีส์โดยวิธีการทดสอบในอาหารเหลว เรามาดูว่านะคะการเขียนวัตถุประสงค์ทั้ง3ข้อนี้ ถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่ ซึ่งหลักการเขียนวัตถุประสงค์นั้นก็มีอยู่2ข้อนะคะ ก็คือจะต้องขึ้นต้นด้วยคำกริยา และก็จะต้อง สอดคล้องกับชื่อเรื่องนะคะ ซึ่งการตั้งวัตถุประสงค์3ข้อของเรื่องนี้นะคะ ก็มีองค์ประกอบครบตามหลักวิชาการนะคะ ต่อไปเรามาดูผลการศึกษานะคะ ซึ่งผลการศึกษานั้นเราก็จะเขียนรายงานตามวัตถุประสงค์เป็นข้อๆนะคะ ซึ่งข้อที่1เนี่ยพบว่าสารสกัดหยาบจากผลราชพฤกษ์มีประสิทธิภาพในการยับยั้งเชื้อราทั้ง2สปีชีส์นะคะ ข้อที่2พบว่าสารสกัดหยาบจากผลราชพฤกษ์สามารถยับยั้งเชื้อรากูโอสปอริโออิเดสได้ 87.9% และยับยั้งเชื้อราแคปซีซิได้ 85.5% นะคะ ส่วนข้อที่ 3 อัตราส่วนที่เหมาะสมของสารสกัดหยาบจากผลราชพฤกษ์ต่อน้ำนะคะ ในอัตราส่วน 50 ต่อ 50 นะคะ อันนี้คือ ผล การศึกษานะคะ ต่อไปส่วนที่สุดท้ายที่เราจะพิจารณาก็คือคำสำคัญนะคะ หรือ keyword นั่นเองนะคะ ก็มาจากชื่อเรื่องก็คือตัวแปรต้นและตัวแปรตามนั่นเองก็คือสารสกัดหยาบจากผลราชพฤกษ์เชื้อรานะคะ คอเลคโตติกัม ถ้าจะให้ดีนะคะ ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น เราควรจะเพิ่มเติมสปีชีส์ของเชื้อราเข้าไปด้วย ก็คือกูโอสปอริโออิเดสและ แอปซีซิลงไปด้วย ก็จะทำให้นะคะ โครงงานนี้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องต่อไปนะคะ เป็นการเปรียบเทียบประสิทธิภาพของไคโตซานจากเกล็ดปลานิลต่อการเจริญเติบโตของต้นถั่วฝักยาว ถั่วพุ่ม และถั่วลันเตา เรามาดูการตั้งชื่อเรื่องนะคะ ขึ้นต้นด้วยคำนามก็คือการเปรียบเทียบนะคะ ประกอบไปด้วยตัวแปรต้นคือประสิทธิภาพของไคโตซานและตัวแปรตามคือการเจริญเติบโตของต้นถั่วฝักยาว ถั่วพุ่มและถั่วลันเตานะคะ สรุปว่าโครงงานนี้มีการตั้งชื่อถูกต้องตามหลักวิชาการค่ะ เรามาดูวัตถุประสงค์ของเรื่องนี้กันนะคะ ซึ่งการเขียนวัตถุประสงค์นั้นควรเขียนแยกเป็นข้อๆให้ชัดเจน แต่เรื่องนี้นะคะไม่ได้แยกเป็นข้อๆให้เรานะคะ จะส่งผลให้ผู้อ่านหรือผู้สนใจโครงงานเกิดความสับสนได้ เราจึงแยกเป็นข้อๆให้ดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของไคโตซานจากเกล็ดปลานิลนะคะ ข้อนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าเขียนได้ถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่เพื่อศึกษาโอเคขึ้นต้นด้วยคำกริยานะคะ ต่อด้วยประสิทธิภาพของไคโตซาน แล้ว เราก็ต้องมาดูต่อด้วยนะคะว่าประสิทธิภาพของไคโตซานเรานำมาทดลองกับอะไรซึ่งเป็นตัวแปรตามนะคะ เราต้องระบุให้ชัดเจนด้วยในที่นี้ตัวแปรตามก็คือการเจริญเติบโตของถั่วฝักยาวถั่วพุ่มและถั่วลันเตานั่นเองนะคะ ดังนั้นวัตถุประสงค์ข้อนี้จึงควรเพิ่มเป็นเพื่อศึกษา ประสิทธิภาพของไคโตซานจาก เกล็ดปลานิลต่อการเจริญเติบโตของถั่วฝักยาว ถั่วพุ่มและถั่วลันเตา ก็จะทำให้วัตถุประสงค์ข้อนี้นะคะ สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ต่อไปเรามาดูข้อที่2นะคะ เพื่อศึกษาการเจริญเติบโตของ ถั่วฝักยาว ถั่วพุ่ม และถั่วลันเตา โดยการนำเกล็ดปลานิลโดยใช้สารสกัดโซเดียมไฮดรอกไซด์ 50% แล้วนำไปปรับที่อุณหภูมิ 80 และ 100 องศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยเขาจะนำเอาวิธีการดำเนินการทดลองมาเขียนต่อจากวัตถุประสงค์นะคะ ซึ่งไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง ดังนั้นเราจึงตัดข้อความที่เป็นวิธีดำเนินการทดลองออกไป ก็คือโดยการนำเกล็ดปลานิลโดยใช้สารสกัดโซเดียมไฮดรอกไซด์ 50% แล้วนำไปปรับที่อุณหภูมิ 80 และ 100 องศาเซลเซียส ข้อความนี้นะคะเราตัดออกไป แล้วเรามาดูว่าองค์ประกอบของการเขียนวัตถุประสงค์ข้อนี้เนี่ยนะคะ มีความถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่ ขึ้นต้นด้วยศึกษา โอเค อันนี้ก็เป็นคำกริยานะคะ แต่ เราก็ควรที่จะไปดูที่ชื่อเรื่องด้วยว่าเวลาการเขียนวัตถุประสงค์นั้น จะต้องให้สอดคล้องกับชื่อเรื่องด้วยใช่ไหมคะ และ ควรจะเขียน ตัวแปรต้นตามด้วยตัวแปรตาม ดังนั้นข้อนี้เนี่ยจึงควรเปลี่ยนเป็นการเปรียบเทียบนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับ ชื่อเรื่องนะคะ เปรียบเทียบอะไร เปรียบเทียบประสิทธิภาพของไคโตซานจากเกล็ดปลานิลต่อการเจริญเติบโตของถั่วฝักยาว ถั่วพุ่มและถั่วลันเตานะคะ ก็จะทำให้ได้วัตถุประสงค์มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของผลการศึกษาหรือผลการทดลองนะคะ เราจะต้องเขียนรายงานผลการทดลองหรือผลการศึกษานะตามวัตถุประสงค์เป็นข้อๆนะคะ ข้อที่1 ข้อนี้เนี่ยนะคะเขาไม่มีเขียนรายงานผลการศึกษาไว้นะคะ ข้อที่2 เปรียบเทียบประสิทธิภาพของไคโตซานต่อการเจริญเติบโตของ ต้นถั่วฝักยาว ถั่วพุ่มและถั่วลันเตานี่พบว่าต้นถั่วฝักยาวมีการเจริญเติบโตได้ดีที่สุดโดย ใช้ความสูงเป็นเกณฑ์นะคะ คือมีความสูงเท่ากับ 6.3 เซนติเมตร รองลงมาคือถั่วพุ่มนะคะ มีความสูงเท่ากับ 5.3 เซนติเมตรนะคะ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นคำสำคัญหรือ keyword นะคะ ซึ่ง เราได้อธิบายในเรื่องแรกๆแล้วนะคะว่าจะเป็นตัวแปรต้นและตัวแปรตาม ซึ่งได้แก่ประสิทธิภาพของไคโตซานและการเจริญเติบโตของต้นถั่วนะคะ เรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องเปรียบเทียบปริมาณสารสกัดฟลาโวนอยด์จากผลยอ ผลมะกอก และผลมะเฟือง เรามาดูว่าการตั้งชื่อนะคะ ถูกต้องตามหลักวิชาการหรือไม่ ส่วนแรกจะต้องขึ้นต้นด้วยคำนาม แต่เปรียบเทียบเป็นคำกริยานะคะ จึงควรจะเปลี่ยนเป็นการเปรียบเทียบปริมาณสารสกัดฟลาโวนอยด์จากผลยอ ผลมะกอก และผลมะเฟือง ซึ่งสารสกัดฟลาโวนอยด์นี้เป็นตัวแปรตามนะคะ แต่เมื่อไปดูที่ชื่อเรื่องจะไม่ปรากฏตัวแปรต้นในชื่อเรื่องนะคะ แต่เมื่อไปอ่านที่บทคัดย่อแล้ว พบว่า โครงงานนี้ต้องการเปรียบเทียบสารสกัดฟลาโวนอยด์ด้วยวิธีการสกัด 2 วิธี คือกลั่นด้วยไอน้ำและสกัดด้วยตัวทำละลาย ดังนั้นเราจึงควรปรับเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นการเปรียบเทียบปริมาณสารสกัดฟลาโวนอยด์จากผลยอ ผลมะกอก และผลมะเฟืองด้วยวิธีการกลั่นด้วยไอน้ำและสกัดด้วยตัวทำละลายนะคะ ก็จะทำให้เราได้ชื่อเรื่องที่มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ